สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ จะมาเปรียบเทียบระหว่างการแรเงา วัตถุ ด้วยการ ใช้จับดินสอแบบ คว่ำมือนะครับคือเขาเรียกว่าการปาด การปาด แรเงาด้วย ดินสอ แบบ สองแบบ นะครับวันนี้ มีการ เดี๋ยวผมขอปรับกระดาษให้เป็น ทางแนวนอนดีกว่าครับมันจะได้ วาดเปรียบเทียบกันได้สองชิ้นสองรูปไปในแผ่นเดียวกันเลย ครับ ขอจัดกระดาษใหม่นะครับ ฮะทีนี้เรามาดูกัน การ ลงแสงเงาวิธีแรกคือการจับแบบคว่ำมือนะครับ ที่ง่ายที่สุดก็คือวาดรูปทรงกลมนี่แหละครับผม แล้วเดี๋ยว เราก็ใช้จับ นะครับดูตามมือผมเลยนะครับการจับ จับแบบคว่ำมือนะครับผม เราจับ แล้วก็ใช้ หน้า ของไส้ดินสอ ด้านเขาเรียกว่าความยาวของไส้ที่เราเหลา นั่นแหละครับทั้ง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 หมดเลย ทั้งหมดเลยของความยาว ฮะ มันจะโดน ลงไปในรูป ในพื้นผิวของเราที่เราจะใช้ แรเงาลงไป วิธีนี้มันจะทำให้การ วาดรูปของเราเราได้รวดเร็วครับผมการแรเงาของวัตถุของสิ่งของที่เราวาด จะเร็วมากเพราะว่าเป็นการ ใช้ ระนาบ หน้ากว้างของดินสอได้เยอะกว่านะครับ การปาด สองสาม ครั้งก็เต็มพื้นที่แล้วครับถ้ารูปมันไม่เล็กมากเออมันไม่ใหญ่มากนะครับ ฮะ เป็นการคว่ำมือแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ย เกลี่ย จาก ฝั่งที่เป็นด้านที่เว้นไว้ก็ ต้องเป็นแน่นอนคือต้องเป็นด้านที่โดนแสงนะครับผม แล้วด้านที่มืดที่ทึบก็เป็นการ เป็นการหลบแสงก็คือเป็นเงานะฮะ ครับ นี่คือสเต็ปไปช้าๆเลยนะครับเราก็ค่อยๆเกลี่ยไปก่อนเป็น เงาแสงเงาเบื้องต้น ครั้งแรกก่อนแล้วทีนี้เราก็เน้น ให้ฝั่งที่เป็นเงาฝั่งที่ไม่โดนแสง ให้เข้ม ค่อยๆเข้มขึ้นนะครับผม ค่อยๆเข้มขึ้น ปาดค่อยๆปาดให้เข้มขึ้น ครับ นะฮะ กดดินสอลงไป อีก ค่อยๆลงน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของมือกดลงไปบนกระดาษบนรูปของเราให้ดินสอเข้มขึ้นนะฮะ ครับผม แล้วตรงขอบ ตรงขอบ ขอบของ รูปวงกลมรูปนี้ ด้านฝั่งที่มืดด้านฝั่งทึบ ตรงขอบที่เราร่าง เราไม่ต้องให้มัน ดำสนิทนะครับผมเราเว้นเอาไว้ เป็นจางๆเป็นขาวๆเป็นจางๆนะครับ เว้นเอาไว้ นิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี การ เงาเน้น ให้มัน กลมขึ้นมากกว่านี้ให้เหมือน ก้อนลูกบอลกลมๆเลยนะครับ ครับผม นี่คือการไล่เกลี่ย ลงแสงเงานะครับ แค่นี้ก็พอจะดูกลมแล้วนะครับทีนี้คืออีกที่ที่บอกว่าให้เว้นเอาไว้ ไม่ต้องให้ตรงขอบด้านมืด ตรงขอบสุดของที่เราวาดน่ะไม่ต้องให้มันเข้มก็เพราะอย่างนี้ครับ นี่ฮะเราลง เงาอีก ขั้นตอนหนึ่งก็คือเน้นไปอีก แต่ว่าเราไม่ได้เน้นทั่ว ทั้งรูปวงกลมนะครับเราเน้นตรง ที่เป็นเงาแต่ ไม่ให้ ความเข้ม สิ้นสุดที่ขอบ ด้าน ที่เป็นเงาเข้าใจไหมฮะ อันนี้คือ ฝั่งเห็นฝั่งทางขวามือที่ ของรูปไหมฝั่งที่เป็นด้านมืดด้านเป็นเงานะครับเป็นสีทึบ ด้านเข้มๆฮะ นั่น ด้านนั้นน่ะ เราจะมีขอบของรูปวงกลมอยู่ใช่ไหม การลงแสงเงา ที่จะให้เข้ม เราไม่ต้อง ให้มัน ชิดขอบเลยเวลาเราลงแสงเงาครับเราเว้นไว้นิดนึงฮะเว้นไว้นิดนึงเพื่อที่จะ ดู แล้วมัน กลมขึ้นครับผม ฮะที่ที่กำลังผมกำลังทำมืออ่าการ ลงแสงเงาอยู่นี่แหละครับฮะ ดูนะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จ หนึ่งรูปนะครับคือวิธีการคว่ำมือนะครับเงาข้างล่างอันนั้นคือเขาเรียกว่าเงาตกทอดนะครับอันนั้นก็ ถ้าเป็นวัตถุที่วางบนพื้นต้องต้องมีจำเป็นต้องมีเงาตกทอดนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้แบบ ขีดเส้นกันบ้าง เห็นไหมครับ การใช้แบบคว่ำมือเนี่ย จะทำงานได้เร็วกว่า ได้ได้ไม่ใช่เร็วกว่า ได้เร็วนะครับผม เพราะว่า เราใช้ดินสอได้เต็มพื้นที่ในการเหลา ของการเหลาคือด้านข้างทั้งด้านเลยครับผม ความยาวของไส้ดินสอที่เราเหลาออกมานั้นกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เราก็ใช้ได้เยอะเท่านั้นครับ มันก็ทำให้เราได้ทำงานได้เร็วขึ้นครับผม แต่ว่างานออกมาก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้เส้นกันนะครับผม ใช้เส้นแรเงาแบบใช้เส้นนะฮะ เหมือนกันเลยคือลงเส้นไปอันนี้คือจะช้ากว่า การคว่ำมือเพราะเราใช้ทีละเส้นนะครับ แต่คือการให้แสงเงาก็คือ ครั้งแรก ลง ไปจนทั่วบริเวณ ฝั่งที่เป็นเงาก่อนนะครับ ลงไป ครอบคลุมไปเลยนะครับผม แล้วก็ยังไม่ต้องเน้นให้เข้มนะครับ ปล่อย เราใช้น้ำหนักเดียวก่อนนะครับผม น้ำหนักเดียวก่อน ฮะ อันนี้ก็จะช้ากว่าแบบคว่ำมือเพราะว่าเราใช้การขีดทีละเส้นละเส้นนะครับ แล้วก็การใช้เส้นก็ไม่ใช่เฉพาะแบบเส้นตามกันแบบนี้แบบเดียวนะครับ ยังมีเส้น ตัดกันเขาเรียกว่า เส้น เส้นตัดนะครับ เส้นตัด ก็เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาทำให้ดูอีก สักคลิปนะครับผม เส้นตัดกัน อันนี้คือเส้นตามกัน เส้นตามกันนี่ก็จะ ขีดไล่ไปเลยครับ ทีละเส้นเรียงกันจนเต็มหน้าของผิวงานของผิววัตถุที่เราวาดนะครับผม ไล่ไปนี่ก็เหมือนกับครั้งแรก ที่จะใช้แบบคว่ำมือเราก็ปาดแบบนี้ก่อนครับผม ครั้งแรก ฮะ แล้วทีนี้เราก็มาเน้นน้ำหนักอีกนะครับผม เน้นน้ำหนักครั้งที่สอง อันนี้เดี๋ยวผมวาด ขอบ ของ วัตถุ รูปกลมรูปนี้ให้ให้ให้ดูก่อนนะครับ จะได้มองกัน เห็นชัดๆนะครับ นี่เราก็เน้น ขีดทีละเส้นอีกเหมือนเดิมครับ ไล่ไปจนทั่ว พื้นที่นะครับผม ขีดเรียงไปทีละเส้นเลยครับ การวาดรูปคือการฝึกสมาธิและทำให้เราใจเย็นลงอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับผม ครับ ขีดไปทีละเส้นครับ ถ้าคนคิดว่าเอาแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวะ ก็ นี่แหละครับ ศิลปะครับ เราต้องฝึก ทำให้ ใจเราเย็นนะครับผม ฮะ ขีดไป นี่นะครับทีละเส้นทีละเส้นเลยฮะ ครับผม ค่อยๆขีดไปแล้วก็ ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้น จาก ฝั่งที่ โดนแสงเราก็ปล่อยเอาไว้นะครับ ฮะ ทำเหมือนกับการบาดแบบคว่ำมือนะครับผม ก็ เราก็คราวนี้น้ำหนักขั้นที่สองเราก็ไม่ต้องขีดให้จนถึงด้านที่เป็นแสงที่โดนแสงนะครับ เราก็ลดลงมา ลดลงมาค่อยๆลดลงมานะครับดูตามไปเลยนะครับผม ดูตามไปเลย ครับ ครับ ขีดไปเรื่อยๆนะครับขีดจน ให้มัน เป็นเหมือน แผ่น แผ่นผ้าเลยนะครับ คือ ครับแล้วทีนี้เราก็เน้น ตรง ด้าน ที่เป็นฝั่งของความมืดอีกนะครับเน้นอีกครับ เน้นอีก เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นสองมิติอยู่นะครับเราจะเน้นให้เป็นสามมิติเลยนะครับ คราวนี้การ ครั้งที่สามก็ ลดความยาวของเส้น ที่จะลงน้ำหนัก ลดลงมาอีกนะครับหมายถึงว่าเราไม่ต้องขีดขึ้นไปสูงจนถึงฝั่งสีขาวแล้วนะใช่ไหมเราก็ขีด ขีดให้มันสั้นลงฮะ ขีดให้มันสั้นลง จากฝั่งที่เป็น ที่เป็นความทึบนะครับเราขีดให้มันสั้นลงอีกฮะแต่ก็เรียงให้เป็นตับเรียงไปจนทั่วบริเวณนะครับผมจนทั่ว ขีด นะครับ เราก็ขีด ฮะ ขีด ค่อยๆขีดทีละเส้นละเส้นเรียงกันครับผม ฮะ ตรงฝั่งด้านมืดคือ ฝั่งนี้เราก็เน้นให้เข้มได้นะครับเน้นให้เข้มได้เพราะว่ามัน เป็นฝั่ง ที่ มืดสุดอยู่แล้วครับ ฮะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เวลาจะทำ เน้น ให้มันดูกลมเหมือนลูกฟุตบอลให้เป็นภาพเหมือนคล้ายๆภาพสามมิติเนี่ย เราก็จะต้อง ไม่ขีด เงาความเข้มให้ติด ไม่ต้องให้ติดกับเส้นขอบรูปนะครับผม ขอบรูปที่เราร่าง หลับตานึกภาพออก สมมุติเรา วาดรูปวงกลมมารูปหนึ่ง มันก็จะมีขอบ โดยรอบใช่ไหมฮะ เราเว้นฝั่งที่เป็นความทึบ เว้นห่างจากขอบมันนิดหนึ่งนะครับผม เราไม่ต้องไปขีดจนถึงขอบ เราเว้นนิดนึง แล้วก็ เราก็ทำให้มันเป็น ความเข้มเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเวลา ถ้ามี เวลา ผมจะมาทำให้ดูแบบ เขาเรียกว่าไง ให้มันชัด เห็นภาพมากกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็นการ เปรียบเทียบการลงแสงเงา ระหว่างคว่ำมือกับ ใช้แบบใช้เส้นนะครับ ใช้เส้น นี่ที่ผมบอกว่าเราจะทำให้เป็นวงกลม วงนี้ รูปนี้ให้เป็นภาพสามมิติ ฮะ เราลองดูนะครับ สังเกตดู ผมจะไม่พูดนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าผมขีดไป ถึงยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ผมจะไม่ขีดให้ ชนขอบของรูปวงกลมนะครับ ขีดแล้วเว้นไว้นิดหนึ่งครับ เว้นไว้ มัน คือที่เราเว้นไว้นี่มันคือว่ามันเป็น แสง สะท้อนจาก แสงไฟที่ส่องมาจากด้านฝั่งที่เป็นด้านขาวๆของรูปวงกลม พอเราเปิดสปอตไลท์มาปุ๊บ แสงมันจะโดนพื้น พอโดนพื้นเสร็จ มันก็จะสะท้อนขึ้นมาโดนฝั่งที่เป็นเงาเหมือนกัน ฝั่งที่เป็นเงาก็จะ ไม่ ไม่ ไม่มืดจนชนขอบนะครับ นึกออกใช่ไหมนะเนี่ยที่ชี้เนี่ยครับ เรา เราจะไม่ต้องชนถึงขอบตรงนั้น เราขีดแค่เนี่ย เห็นไหม เราเว้นไว้ครับ เว้นไว้แล้วขีดตรงนี้ ขีดตรงนี้ อย่าให้ถึงขอบนะครับ อ่ะ รูปวงกลมก็จะ เป็นคล้ายๆ วงกลมสามมิติแล้วนะครับ อันนี้คือเงาตกทอดนะครับ เงาตกทอด ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการ ลงแสงเงาที่ใช้การจับดินสอแบบคว่ำมือคือการปาด การปาดลงน้ำหนัก กับ แบบใช้เส้นคือเส้นตามกันนะครับผม เส้นตามกัน ยังมีอีก แบบหนึ่งก็คือเส้นขวาง เขาเรียกเส้นขวาง เส้นตัดกันครับ เส้น เส้น เส้นตารางนะครับผม ก็ดูว่าใครชอบแบบไหนไปฝึกดูนะครับ ฝึกดูว่าใครถนัดแบบไหน แล้วผลงานที่ได้ออกมาแล้วชอบแบบไหนมากกว่ากัน ก็ไปฝึกฝนการใช้แบบแบบนั้น การจับดินสอแบบนั้นให้ชำนาญให้มันเกิดเป็นลายเซ็นของเราเองครับผม ให้มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูแล้วให้คนดูปุ๊บแล้วรู้ อ๋อ นี่คนนี้แน่เลยครับผม เอาเอาจะมาเรียนด้วย อะไรนะ ยุง ยุงไหมเนี่ย ครับ ยังไงผมผมก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ